How I word it. So being around that energy, I feel I can't afford.
พี่แพมเขาบอกว่ามาเยาวราชอะของของที่อร่อยของที่ขึ้นชื่อคือเกาลัด
หรอเฮ้ยอยากกินเหมือนกันแต่ว่า กระเพาะปลาน้ำแดงก็น่ากิน อาหารซีฟู้ดเนี่ย ตรงเนี้ยเขาก็บอกว่าเด็ด
นี่ปูผัดผงกะหรี่ก็มี
โอ๊ย เลือกไม่ถูกอ่ะ
แต่ต้องกินเกาลัดนะจริงๆพี่แพม
อุ้ยแต่น้ำอันนี้ก็น่ากินนะน้ำเนี่ยน้ำเนี่ย น้องท็อปข้าวขาหมูก็มี
ข้าวหมูกรอบจ๋า โอยอ้วนพี่แพม ดึกแล้วนะมันอ้วนนะ
มีแต่ร้านเด็ดเด็ดเลือกไม่ถูกอุ้ยระวังรถ
แต่จริงๆแล้วเวลาเนี้ยคือของยังไม่เยอะที่หนูได้ยินมานะ
ใช่ใช่มันต้องรอให้แบบว่า เวลาดึกค่ำกว่านี้นิดนึง
Those who were, you know I know, and your support means everything. About to prove, come from anywhere and become anything. That you can take whatever you love and make it everything. What would
เจอเกาลัดแล้ว
ไหนไหน
เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ไหน พี่แพมก็นำไปเลยเร็ว
นู่นนู่นเกาลัดญี่ปุ่นด้วยหุยเจอเกาลัดแบบนี้แล้วนะคะ แพมกับน้องท็อปก็ขอเกาะกระแสคนรักสุขภาพนิดนึงค่ะ เพราะว่าเกาลัดนะคะเขาเป็นพืชในตระกูลถั่วค่ะ ซึ่งมี
ๆใช่ฮะ
เออเขาเรียกว่าประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลย ก็คล้ายๆกับพวกเมล็ดหิมพานต์นะคะ แล้วก็ถั่วชนิดต่างๆ แต่ว่าในเจ้าเกาลัดเนี่ยเขามีประโยชน์มากมายเลยค่ะ แพมเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนด้วย เดี๋ยวเราไปชมเกร็ดความรู้เรื่องเกาลัดกันก่อนเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
Who sees us hitting the top before it comes.
Hero, so don't act like it. And please don't treat me
เกาลัดเป็นไม้ยืนต้นที่อยู่ในสกุลคาสเนีย พบได้ในเขตภูมิอากาศเย็น ซึ่งนิยมเพาะปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจเพื่อจำหน่ายเมล็ดในการบริโภคค่ะ เกาลัดเป็นพืชจำพวกนัทหรือพืชเมล็ดเปลือกแข็ง เช่นเดียวกันกับอัลมอนด์ ผลเกาลัดมีลักษณะค่อนข้างกลมสีเขียว มีขนแหลม และเมื่อแก่จะมีสีน้ำตาลและแตกออก ภายในมีเมล็ด เมื่อนำเมล็ดเกาลัดมาคั่วในทรายร้อน เมื่อคั่วจนได้ที่แล้วก็จะสามารถรับประทานเนื้อเกาลัดภายในเมล็ดได้ค่ะ เกาลัดนั้นประกอบด้วยไขมันไม่อิ่มตัว และมีกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย ประกอบด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน และไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งจะช่วยเพิ่มระดับ เอช แอล ดี อันเป็นไขมันที่ดีในร่างกายให้กับหลอดเลือดแดงค่ะ และช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ นอกจากนี้เกาลัดยังอุดมไปด้วยวิตามิน อี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ใยอาหาร แมกนีเซียม ทองแดง ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เซเลเนียม และโฟเลต ซึ่งช่วยในเรื่องระบบการแข็งตัวของเลือด การควบคุมความดันโลหิต ระบบภูมิคุ้มกัน รวมถึงมีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของผิวหนัง เส้นผม และด้วยเกาลัดที่มีฤทธิ์อุ่น รสหวาน จึงมีสรรพคุณช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงไต กล้ามเนื้อ ม้าม และกระเพาะอาหาร บำรุงลม บรรเทาอาการไอ ละลายเสมหะ อาเจียน คลื่นไส้ท้องเดิน ห้ามเลือด ช่วยการไหลเวียนเลือด บรรเทาอาการถ่ายเป็นเลือด เลือดกำเดาไหลได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ
Why? Cause you never know what tomorrow brings in this crazy.
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของเกาลัดกันไปแล้วนะคะคราวนี้ค่ะก็ได้เวลาที่เราจะมาชิมเกาลัดที่ร้านกันแล้วค่ะแต่ว่าร้านนี้นะคะพิเศษมากๆเลยเพราะเขาบอกมาว่าเป็นการคั่วด้วยมือซึ่งแตกต่างจากร้านอื่นๆค่ะเดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่าการคั่วด้วยมือเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนค่ะดูเลยค่ะขายยังไงอะคะ
ขายโลหนึ่งสองร้อยแปดสิบราคานี้ทุกร้านเลยค่ะลองชิมดู
โลละสองร้อยแปดสิบค่ะเอา
เขาจะบอกว่าเขาตั้งกระทะแล้วก็ขาย
อ๋อขายกระทะอย่างเดียวเหรอ <laughs> งั้นขอชิมชิมชิม
ค่ะ ขายเกาลัดค่ะ
ฮอปชิมไปกี่ลูกแล้วเนี่ย
เนี่ยจะอิ่มแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
อ่าไม่เป็นไร
อุ๊ยขอโทษค่ะเพลิน
นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เราต้องเพกให้ดูเราต้องเพกเกาลัดให้ดูนะนี่เนื้อข้างใน กำลังดีเลยไม่แข็งด้วย
อืม อืม เขาบอกมาว่าการคั่วด้วยมือค่ะมันจะทำให้ความร้อนเนี่ย กระจายตัวได้มากกว่าการคั่วด้วยเครื่องนี่
กระจาย
เป็นภูมิปัญญาเดิมๆชาวบ้านที่เขาทำกัน
แกะเกาลัดง่ายๆนะคะบีบหัวเบาๆก็ออก
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวค่ะมีวิธีการบีบเกาลัดด้วยนะคะ
อ่าบีบอ่าบีบที่ปลายแหลมๆนะอย่าบีบตรงกลางนะคะแล้วก็อย่าบีบตูดนะคะใช่ปลายแหลมๆอ่านิ้วชี้อย่างเงี้ย
อืม นิ้วชี้นิ้วชี้แบะอ่า
ค่ะง่าย
ค่ะก็คือวิธีการแกะเกาลัดที่ถูกต้องนะคะต้องแกะบริเวณแหลมๆตรงนี้นะคะอย่าไปแกะตรงกลางอย่าไปแกะ
ก็จะขอยลูกได้ไหม
อ๋อได้ทำไมไม่ได้
ตรง ก้นนะคะเพราะว่ามันจะแกะออกมาง่ายๆมาก
จะลองแกะเองก็ได้นะ
อร่อยจริงๆครับคุณผู้ชม
ลองแกะเม็ดนึงได้ไหมคะ
ลองได้ค่ะลองดูเลยลองดูเลยค่ะเบาๆนะคะ
อันนี้นะคะ อุ้ย
ไอ้แผ่นไปไหนวะเนี่ย
แกะไม่ได้ค่ะ
อ่าเนี่ยค่ะ อ่านิ้วชี้ต้องอยู่ตรงนี้นะคะแล้วนิ้วโป้ต้องอยู่
ไปแบบปอย
เดี๋ยวนะ
แบบนี้
นิ้วชี้ต้องอยู่อย่างนี้
เดี๋ยวหางใหม่นะคะ หางใหม่ อย่างนี้นะคะ
อ๋อ
แล้วอย่างนี้นิ้วชี้ต้องมาอยู่อย่างนี้ใช่ค่ะเบาๆนิ้วโป้ขึ้นอีกนิดนึงอ่าค่ะบีบเลยบีบเลย
บีบเลยนะคะนี่
ค่ะบีบเลยเบาๆนะคะอ่า
มาดู
อ๋อ
อย่างนั้นนะคะใช่ง่ายๆง่าย
นี่ นี่นิ้วชี้ต้องอยู่ข้างล่างตรงนี้ส่วนนิ้วโป้งต้องอยู่ข้างบนแล้วก็ปิดนิดเดียวออกเลยนี่
ไม่ใช่ผู้หญิงจริงทำไม่เป็น
ๆได้
เฮ้ยแล้วมันก็ออกมาสวยด้วยอ่ะมันก็จะเป็นลักษณะนี้แหมแกะออกมาได้สวยมากเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนะคะน้องท็อป
เอาเนื้อขอ
คือจะไม่ถ่ายรายการแล้วใช่ไหมจะชิมอย่างเดียว
ก็อร่อยอ่ะ
พี่ว่าซื้อเขาครึ่งกิโลแต่น้องท็อปกินเป็นโลละ
นี่ น้องบอกเลยว่าเมื่อกี้พี่แพมมาแกะไม่ใช่ผู้หญิงน้องแกะทีเดียวหลุดเลย
ไหนไหนไหนอ่า
เมื่อกี้หลุดไปแล้วเนี่ยพี่ไม่ดูอ่ะ
โอเคโอเคพลาดพลาดเองอ่ะไม่เป็นไร อร่อยค่ะเอาครึ่งโลค่ะคุณ
ได้ค่ะ
ขอทิ้งหน่อยนะคะ
จ้า
แถมด้วยนะพี่
ค่ะ
Sinatra. Alright. Yeah, yeah, homie, I'm coming, I'm coming, and I'm never gonna give up. My mentality is making rappers feel like they can never even live up to logic. You bust, I dodge it. Think you seeing me now, you just mirage it. I'm gonna, I'm gonna like a semi-automatic that's fully equipped with lyricism to let them have it. I blast it. Any style that you coming at me with, I master it. I son motherfuckers that I'm out on you bastards.
โอเคครับ ขอบคุณครับ โอ้โหกำลังร้อนๆเลยพี่แพม
อืมอร่อย ถูกใจเลย
Yeah, you know I had to keep it going.
กิน เลยกินเลย
Kick rhymes that blow minds and
อ้าว โปรดิวทำไมแกะไม่ถูกวิธี
Real recognize real and you looking foreign.
อ๋อ
I was spitting flows before I was even
เฮ้ยสดกว่า
นี่กดก่อนได้ปะ มาเยาวราชนะคะ อยากได้พัดอยากได้ตุ๊กตาสวยๆ มาร้านนี้ได้นะคะนี่ถ่ายรูปเจ้าของร้านไว้
ใช่ แล้วเขาบอกด้วยปีตรุษจีนก็เป็นลิง
ปีลิง
อ่ายักยักยัก
แอบเป็น เป็นความมงคลของชีวิต
Spitting dirty sentences so ill they affect the medicine.
เออ
Ha, I'm heaven sent and spitting fire like a
เชงนี่ ในเยาวราชนะคะ ก็จะมีสองน้ำที่เด่นๆ ก็คือ น้ำส้มเช้งกับน้ำทับทิม
ต้มเซงชาชาชาปะ
อืม อร่อย
โห เนื้อแน่นมาก
สดชื่นสดชื่น
อร่อยด้วย
You and Satan negotiated. When it comes down to the rap game, you see I'm integrated.
ไงชุดกี่เผา
โหย
ไม่มีครับยังไม่มีเดี๋ยวไปซื้อ
หรือว่า หรือว่าเหมาะกับหนูนี่นะชุดสีชมพูเนี่ย
ไป ไปไปดูชุดสีชมพูนี่ หมออ่ะ อันนี้ชุดเท่าไหร่อะคะ สามร้อยห้าสิบเองท็อปซื้อไหมจะได้ใส่กับพี่
พี่ซื้อให้หนูดิ
<laughs> ถ้าแกซื้อแกใส่แกใส่ฉันซื้อให้
ตัวเนี้ยนะ
ให้แกใส่ได้เออ
พักก่อนเดินต่อไป
<laughs> เฮ้ยอย่างแกต้องอย่างนี้หล่อๆนี่
อ๋อนี่เขามีมวย
อันนี้ต้องเออเท่าไหร่คะ ขอดูหน่อยได้ไหมคะนี่สี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อนี่ค่ะ
เออเข้ากันไหม ดูเป็นพี่น้องที่แบบรักกันมากเลยอะ
ไม่เหมือนคู่บ่าวสาวจีนไงไม่รู้เลยอ่ะหรือเป็นเจ้าสาว
ให้ให้เอาไม่ใช่เรื่องญี่ปุ่น นี่เห่า
ห้องห้อง
<laughs> เอาเก็บเก็บ
แล้วหมา
สรุปแล้วนะคะน้องท็อปก็ต้องเสียเงินซื้อแล้วค่ะเพราะอดใจไม่ไหวค่ะ
ใช่แล้วก็พี่แพมจ่ายให้ด้วยขอบคุณค่ะ
ให้ยืม ไหนไหนชุด
<laughs>
ชุดอยู่นู่นค่ะ
นี่คุณป้าขอชุดหนะครับ
นี่ได้แล้วได้แล้วเอ้ยขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ่ายเงินแล้วนึกว่าจะไม่ให้ ไปดีกว่า
Took like fourteen Adderall, drank seventy-two.
น่าเสียดายจริงๆค่ะวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงอีกแล้วค่ะน้องท็อป
เสียดายเหมือนกันพี่แพม
ยังพาคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวได้ไม่ถึงครึ่งของเยาวราชเลยค่ะ
ใช่แล้วก็ยังพากินไม่หมดเลยคือของของเดี๋ยวนะ
ของกินเยอะ
ของใช่ของกินเยอะ
แหมน้องท็อปกินมาตลอดทาง
กินจนลืมหมดเลยเราพูดอะไรบ้างเนี่ย
โอเคค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมคงได้ความรู้นะคะเกี่ยวกับรถตุ๊กๆแล้วก็เก็บความรู้วิทยาศาสตร์นะคะเกี่ยวกับก๊าซ
ใช่ครับ
เอ็น จี วี และ แอล พี จี ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เรื่องธูปด้วย
ใช่ธูปเนี่ยจริงๆแล้วควันธูปมีอันตรายเยอะเนาะ
ใกล้ใกล้ตัวคนไทยมากที่สุดเลยจริง
ค่ะแล้วก็ยังได้เก็บความรู้เกี่ยวกับอาหารของเรื่องเกี่ยวกับเกาลัด
ๆใช่
ไม่น่าเชื่อว่านอกจากความอร่อยแล้วนะคะเกาลัดยังมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ
ใช่เลยจะเห็นได้จากคนจีนที่เขาอายุยืนนานนี่ก็เพราะกินเกาลัดนี่แหละฮะ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะดูความสนุกสนานของเยาวราชต่อต้องติดตามชมให้ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ใช่ ใช่ฮะแล้วก็ทุกวันเวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงในวันศุกร์และวันเสาร์นะครับ ทางช่องโมชแนล
อืมค่ะ
แล้วอีกช่องทางใน YouTube ก็มีเหมือนกัน
ใช่ YouTube ด้วยค่ะ search ไปเลยค่ะ Traveling with Science นะคะ แล้วก็สามารถนะคะแสดงความคิดเห็นต่างๆ ได้ที่แฟนเพจของเรานะคะ Traveling with Science เหมือนกันค่ะ ที่ Facebook เลย่ค่ะ
ใช ครับ
สำหรับวันนี้รายการเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจียเจียยูเอาใหม่เอาใหม่
อุ้ยจินจี ห้าห้าสี่สามสอง
ซินเจียยู่อีซินนี่ฮวนชาย
จินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ
Just took like fourteen Adderall, drank seventy-two Red Bulls, and finished my intro the day of the release.
I chase bad bitches, accolades, got Wilson, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I blast away. You ain't getting through me. Nah, Tim Howard been here ten hours, my chick sour. Rising and falling together though like we the Twin Towers. Nothing's taken, I'm frustrated. If I could only get just to blaze it.